สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชาวเน็ตเผยตัวตนใหม่ดาวิกาหลังเจอตัวจริงเป็นแบบนี้อ่านแล้วแทบอึ้งบอกเลยว่าเปิดโหมดแซ่บซ่ามาให้ได้เห็นทีไรก็มักจะโกยคอมเมนต์ซูฮกและอวยยศจากแฟนๆไปแบบถล่มทลายอยู่ตลอดสำหรับซุปตาสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ล่าสุด 6 พฤษภาคม 2566 สาวเจ้าก็ได้ออกมาปล่อยคลิปเผยทีเด็ดชวนใจสั่นกับคลิปสวมชุดชั้นในจากแบรนด์ดังออกสเต็ปขยับร่างเบาๆอวดสัดส่วนสุดเป๊ะและเผยให้เห็นลุคใหม่หลังสาวเจ้าตัดสินใจทำสีผมสุดแซ่บสะดุดตาโดยงานนี้ใหม่ดาวิกาก็ได้ออกสเต็ปโพสท่าทั้งสวยเท่ปนเซ็กซี่ที่มองมุมไหนก็ชวนใจละลายผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆแห่กดไลค์และคอมเมนต์อวยยศให้กับความเปรี้ยวแซ่บซีดจี๊ดโดนใจของสาวใหม่กันอย่างคับคั่งเรียกได้ว่าลุคนี้กวาดคะแนนไปแบบ100 เต็ม 10กันเลยทีเดียวล่าสุดเมื่อคนบังเอิญเจอสาวใหม่ตัวจริงหลังทำสีผมสีส้มก็ได้มารีวิวในอินสตาแกรมส่วนตัวสาวใหม่เผยว่าสวยมากเมื่อวานเจอน้องใหม่ที่สนามบินประทับใจมากสวยยิ้มหวานมากยิ้มทีโลกสดใสไปหมดเลยไม่กล้าขอถ่ายรูปเลยเห็นน้องใหม่ทำงานไม่กล้ารบกวนน้องใหม่เลยจากที่รักอยู่แล้วรักมากๆๆขึ้นไปอีกโอ้ยหลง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  ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ